สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนลงธีมไลน์นะคะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ใครที่ยังไม่มีสติกเกอร์มา Marker นะคะ อ่านว่าอะไรเนี่ย เอาเป็นว่าตัวนี้ตัวนี้แล้วกันนะคะ ที่วงกลมไว้เนี่ยค่ะ ตัวสีเขียวๆ ก็ให้ไปดาวน์โหลดมานะคะ แต่ของเราก็ดาวน์โหลดแล้วก็เชื่อมต่อกับไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเตรียมรูปภาพไว้เลยนะคะ อันนี้เราก็มีรูปภาพของเราแล้วนะคะ ที่เราวาดออกมา เซฟเป็น พี เอ็น จี อะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปที่ ไลน์ นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเรากดเข้ามาที่ ไลน์ สติกเกอร์มา Market นะคะ ที่เรา ไลน์ คี Creator Market นะคะ ที่เราได้สมัครเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็กดเข้ามาใช่ไหมคะ อันนี้ก็กดปิดไปเลย เรากดคำว่าลงทะเบียนใหม่นะคะ จากนั้นเราให้เราไปกดตรงคำว่าทีมนะคะ เสร็จแล้วให้เรากรอกมาหน้านี้แล้วให้เรากรอกชื่อนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน เราก็กรอกชื่อตามใจของเราได้เลยนะคะ ว่าเราจะใส่อะไร แล้วเราก็ใส่คำอธิบายนะคะ ใส่เหมือนกับชื่อที่เรากรอกไปเลยก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราอยากเพิ่มภาษาไทยเราก็กดคำว่าเพิ่มภาษานะคะ เราก็เลือกภาษาไทยนะคะ แต่อันนี้เราจะไม่เพิ่ม แล้วให้เรามากดตรงลิขสิทธิ์นะคะ ก็ใส่ชื่อเราไปเลยก็ได้ หรือว่าใส่อะไรก็ได้นะคะ เป็นลิขสิทธิ์ของเรา จากนั้นพื้นที่จำหน่ายนะคะ ตรงนี้เราสามารถจ่ายจำหน่ายได้ทุกโซนนะคะ คือทั่วโลกเลยนะคะ ทุกประเทศ แต่เราจะตั้งราคาที่ สาม สามสิบเอ็ด บาทนะคะ จำหน่ายที่ สามสิบเอ็ด บาท ให้เรามากดตรงจำหน่ายในโซนประเทศที่เลือก แล้วก็กดไปตรงนี้นะคะ ตัวสีเทาๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ขอให้ยกเว้นประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราก็กดโอเคนะคะ จากนั้นให้เรากดบันทึกเลยนะคะ พอเรามากดตรงนี้แล้วให้เราไปดูที่ข้อมูลราคาจำหน่ายนะคะทุกคน มันจะขึ้น สามสิบเอ็ด บาทนะคะ ถ้าใครยังไม่ขึ้นก็ให้เปลี่ยนนะคะ เป็น สามสิบเอ็ด ก็ได้ หรือว่าเราจะจำหน่ายกี่บาทก็ได้ ตรงนี้ก็มีให้เลือกนะคะทุกคน เสร็จแล้วให้เรากดไปที่รูปธีมนะคะ เพื่อที่เราจะลงรูปนะคะ แล้วก็กดมาที่แก้ไข ตรงนี้เราก็อันแรกนะคะจะเป็นรูปรูปหลักนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ จะมีของ iOS แล้วก็ Android นะคะทุกคน แล้วก็ใส่ลงไปเลย ส่วนอันนี้ทั้งขนาดทั้งอะไร อันนี้เรายังไม่ได้สอนแบบละเอียดนะคะ เราจะสอนแค่เราเราลงให้ดูเฉยๆนะคะทุกคน ไม่ได้สอนแบบละเอียดนะคะ เดี๋ยวการลงมันจะยาวหน่อย เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราลงเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะทุกคน อันนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วนะคะทุกคน ศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วก็ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบสี่ อันนี้มันก็จะเป็นปุ่มพวกปุ่มเมนูแถบด้านล่างนะคะ แล้ว สิบ อะไร สิบเอ็ด นะคะ มันก็จะเป็นภาพพื้นหลังแถบด้านล่างนะคะ แล้วก็ส่วน สิบสอง ถึง สิบเก้า นี่นะคะ นี่จะเป็นปุ่มรหัสผ่านนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด ก็ ยี่สิบ ก็จะเป็นรูปประจำตัวเดี่ยวนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีรูปภาพในไลน์รูปนี้มันก็จะขึ้นนะคะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ก็คือรูปประจำตัวกลุ่มนะคะ ส่วน ยี่สิบสอง ก็คือภาพพื้นหลังหน้าจอของไลน์เรานะคะทุกคนอันนี้ของ Android ก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะแตกต่างก็ตรง ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ นะคะทุกคน พอเราใส่แบบนี้ครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราให้เรากดคำว่าต่อไปนะคะ ตรงนี้เราก็จะสามารถเลือกสีเลือกอะไรให้กับ ไลน์เราได้นะคะทุกคน อันนี้หน้าตาของ iOS ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็หน้าตาของโทรศัพท์รุ่น Android นะคะ เสร็จแล้วให้เราไปกดเลือกสีเลยนะคะ เลือกสีเราจะเลือกเฉดสีตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะชอบเลย มันมีให้เลือกแบบมากมายเลยนะคะทุกคน แต่วันนี้เรากำหนดแล้วนะคะ ก็คือเราจะเอาโทนสีชมพูนะคะทุกคน เราก็กดไปเลย เลือก อันนี้เราได้แล้วเราก็จะเอาโทนสีแบบนี้แหละ เห็นไหมคะทุกคนที่เราบอกเห็นไหมคะ เอ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ที่เราบอกมันก็จะเป็นเมนูด้านล่างแบบนี้นะคะทุกคน มันก็จะเป็นแถบแบบนี้ อันนี้ก็ปุ่มรหัสผ่านนะคะทุกคน อันนี้ก็ภาพพื้นหลังนะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเราแบบเราชอบแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ให้เรากดคำว่าบันทึก มันก็จะมาสู่หน้านี้นะคะ ถ้าเราอยากเช็คความเรียบร้อยแบบมั่นใจว่ามันมีแบบเราใส่วางอะไรไม่พอดีไม่ให้เราไปกดตรงคำว่า Preview นะคะ มันจะได้ดูแบบชัดขึ้นนะคะ Preview อันนี้ให้เลือกได้นะคะ ว่าเราจะดูของ iOS หรือว่า Android ก่อนนะคะ อันนี้เราขอดูของ iOS ก่อนนะคะ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยว่าโอเคไหมแบบนี้เห็นไหมคะภาพอันนี้เราไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้ามันแบบมันคล้ายๆว่าสองอันนี้มันจะใหญ่ติดกันแบบนี้นะคะ เราก็กลับไปเปลี่ยนนะคะ ให้สองนี้แบบสลับกันนะคะ สลับที่กัน แล้วก็กดกลับ กลับไปเปลี่ยนก่อนนะคะกดย้อนกลับในโทรศัพท์เราเลย แล้วก็มาเปลี่ยนก็ตรงหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนสักครู่นะคะทุกคนหานี้เราได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วว่ามาสมส่วนกันดีนะคะ แล้วก็โอเคแล้วนะคะ แล้วเราก็มาดูของ Android กันบ้าง ค่ะ แล้วว่ามันโอเคแล้ว เราก็กดย้อนกลับนะคะทุกคน พอมาอยู่หน้าเดิมแล้วใช่ไหมคะ ให้เรากดไปตรงคำว่าคำขอนะคะ กดเลย แล้วก็อ่านอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดคำว่าข้าพเจ้ายินยอมนะคะ กดติ๊กแล้วก็กดโอเคเลยนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็รอทางไลน์นะคะตรวจนะคะ เราก็สามารถลงขายได้ ไลน์ก็จะตรวจภายในไม่เกินประมาณหนึ่งวันนะคะ ช้าสุดก็หนึ่ง หนึ่งถึงสองวันนะคะ แต่ปกติก็สมมติว่าถ้าเราทำตอนเช้าของวันนี้ใช่ไหมคะ ทำยังไม่เกินเที่ยงนะคะ แล้วไลน์มันก็จะตรวจให้ ประมาณตอนเย็นก็สามารถลงจำหน่ายได้แล้วประมาณนี้นะคะ ช้า ถ้าเร็วสุดก็ประมาณนี้ แต่ถ้าช้าสุดก็ประมาณหนึ่งวันนะคะ ไม่เกินนี้แน่นอนเลยนะคะ หนึ่งถึงสอง วันประมาณนี้นะคะ